1-0เอาเมื่อกี้ไม่ลงเหรอสิ9 นาทีนำสีชมพูนำ1-0ครับผม2-1สีชมพูออกนำ โอ้โห 2-2สีดำตามมา ฟาว เป็น ลูกลง สีดำชุดโทษ แต้มเป็นสีดำนำ4-2พี่อ้วนได้ชุดจุดโทษ เป็น5-2สีดำออกนำ ไข่ชู2แต้มไม่ลง ระเบิดมือ ว้าว walking ครับผม สีชมพูได้เปิด สีชมพูตาม อยู่3แต้มกับเวลาอีก7นาที สีดำตัดบอลออกมาได้แล้วครับผม โอ้โหหลุดตัวประกบเข้ามาอย่างนี้วางไม่ลง2แต้มได้ไหมโอ้โห ตามมาเป็น4-5ครับผม <coughs> ดึงกันล้มไปเลย กรรมการว่ายังไงครับผม สีชมพูเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนน้องเซฟลงมาครับ สีดำได้เปิดบอลครับ โอ้ โห ชู2แต้มไม่ถึงครับ สีชมพูได้เปิดครับผม2แต้มแหมไม่ลง4-5สีดำนำ เหลือเวลาอีก7นาที โอ้ลูกนี้ออกไปนะครับ โอ้โห บาสขึ้นไปข้างบนเลยนะ สีดำได้เปิดเหลือ7นาที 2 แต้มไม่ลง rebound ได้บอลปุ๊บ น้องเซฟ โอ้โหวางไปนิ่มๆ เป็น5-5เหลือเวลาอีก6 นาที โอ้หมดเวลา shot clock สีชมพูได้เปิด ออกมาเปิดตาแป๊ะ ตึ๊ดตึ๊ด ชาวริง แต้มเป็น5-5เหลือ6 นาทีครับสีชมพูได้เปิด2 แต้มไม่ลงปากห่วง สีดำได้บอลออกมาเปิดด้านนอกอึ๊บได้เข้าไปครับผมส่ง1 แต้มสวยๆครับจากพี่อ้วน <coughs> สีดำออกนำเป็น6-5โอ้ได้ฟาวด้วย <laughs> สะบัดมือรอแล้วครับ ซ้อมมาแล้วตรงนี้ครับ 20,000 ลูกดูกัน โอ้โหลงไปสบายๆเป็น7-5สีดำออกนำไปแล้ว อันแน่เลี้ยงไปกินฟาวครับลูกนี้ หัวหมอน่าดู ไม่ได้เรียนหมอครับผม เซฟส่งให้ใคร ออกมาที่เบอร์0ทำไงได้เข้าไปครับ โอ้โห ไม่สามารถงัดขึ้นไปวางได้นะฮะ นั่นแน่ ไอหมอบอกมีงัดมีงัด สีดำได้เปิดครับ พี่อ้วนมองทำไงส่งเพื่อนแจ็คว่าไงแจ็คว่าไงส่งมานี่มานี่เดี๋ยวยิง2เองโอ้ไม่ลง อีกที1 แต้ม ออกนำเป็น8-5ใช้ความได้เปรียบของ โอ้โหต้องตีฟาวเอาไม่อยู่ครับตัวเสียเปรียบ อ๋อได้เปิดครับได้เปิดมา ดูกัน แช็คเช็คบอล3 2แต้มโอ้โห น่าจะกินแล้ว <laughs> น่าจะลืมดูแรงตัวเองฮะ ใช้แรงเยอะไปหน่อย ขอเวลานอก ประชุมกันครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรในหัวแล้วครับเดินไปบ่นอะไรก็ไม่รู้ นุงนิงนุงนิง หยิบเพียวลิคุมากินซะหน่อย หยิบเพียวลิคุมากระดกซะหน่อยครับผม ชมพูต้องแก้เกมหนักแล้วครับ ตอนนี้สีดำออกนำครับ8-5เวลาเหลือ5นาที เซนเตอร์ข้างสีดำยังไม่ลงนะครับน้องวิวนะฮะ เก็บเป็นไพ่ไม้ตายนะครับ แหม สีชมพูไม่มีอะไรในหัวครับยืนกินเพียวลิคุครับ น่าจะวางแผนไปกินหมูกระทะกันมากกว่านะครับว่า เลิกแล้วไปกินหมูกระทะร้านไหนกันดี เห็นหน้าเครียดๆไม่มีอะไรครับใครทำแต้มน้อยกว่าก็จะเป็นคนจ่ายเยอะกว่าแค่นั้นเอง เกมมันเร็วนะครับ 3-3 การส่งบอลการสกรีนนะสำคัญมาก ผู้เล่นที่ไม่มีบอลนะครับก็ ถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เหมือนกัน ต้องวางแผนเรื่อง พละกำลังดีๆนะครับ แต่น่าจะ วางแผนเรื่องการกินเบียร์มากกว่าตอนนี้ เอาครับผม ไปดูเกมเลย ที่เหลือครับ5นาทีสุดท้าย สีดำออกนำ8-5มาดูกันว่าสีชมพูจะกลับมาพลิกเกมได้หรือไม่ ผู้เล่นไม่มีบอลเนี่ยสำคัญนะครับเนี่ย เป็นตัวหลอกล่อ pick and roll screen ต้องใช้มางัดมาให้หมด ระวังการฟาวล์ที่ไม่จำเป็นด้วย rebound กับบอลออกมาได้ ชู2แต้มลงไปครับน้องเซฟ ตามมาห่างๆอย่างห่วงๆเป็น7-8ต้องสกรีนติดนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวประกบกันอย่างรวดเร็ว rebound ได้ไหม ใคร rebound บอลใต้แป้นได้เยอะกว่าก็ได้เปรียบนะครับผม กลับมาตั้งได้เร็วกว่า โอกาสที่ นี่ครับผู้เล่นไม่มีบอลสำคัญเนี่ยเห็นไหมทำทางหาช่องได้อย่างงี้ โอ้ลูกนี้มีการชนกระแทกใต้แป้นกันเกิดขึ้นนะ ไหวไหม7-9ครับสีดำออกนำ เราเหลือ4 นาทีครับ อ๋อเปลี่ยนตัวครับให้เบอร์4เอาไปพักก่อนครับน้องไข่เอาไปพักก่อนครับน่าจะเจ็บข้อเท้าครับโอ้ ถึงก็ลงไปนอนแผ่2 สลึงครับ น่าห่วงลูกนี้ ส่งออกมา ตามเก็บทันไหมหมดเวลา shot clock ครับผม สีดำจะได้เป็นคนเปิดบอลครับผมลูกนี้ ดูว่าจะทำแต้มห่างไปได้ไหมมาดูกันนะครับ7โอ้โห travelling ครับเปิดบอลนี่ต้องลงบอลก่อนนะครับ ไม่สามารถขยับ ก้าวขาอะไรได้ทันทีนะครับ น้องเซฟเปิดบอล ชูด แม่จะหลอกส่งให้เพื่อนครับ แต่เพื่อนไม่รู้กันนะฮะความเข้าใจเนี่ยต้องเล่นกันบ่อยๆนี่ครับ พอช่องมา ระเบิดขึ้นไป เป็น10-7 น้องเจได้บอล ยกหลอกได้เข้าไป ต้องวิ่ง screen pick and roll กันนะครับต้องงัดให้หมดแล้วครับตอนนี้ ได้บอลหมดเวลา shot clock ลงไหมไม่ลง สีดำออกมาเปิดบอล เวลา shot clock นี่ต้องบริหารดีๆนะต้องชำเลืองมองบ่อยๆ สำคัญนะครับ ตอนนี้ต้องโยน2อย่างเดียวแล้ว ต้องระวังการฟาวล์ด้วยนะ บางจังหวะการ ตัดฟาวล์ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง มาดูกันว่าจะ ตรงนี้จะ ลงไหมฮะ เบอร์24น้องแจ็คย่อชูด ไม่ลงได้ rebound สีชมพูออกมาเปิดบอลก่อนนะครับ 6 วิแล้วครับ ชูดไม่ถึง แอร์บอลไป มีทัดบอลหรือเปล่า สีชมพูได้เปิดบอลเข้ามา โอ้ลูกนี้ โอเค เกิดอะไรขึ้น โอ้ฟาวลงเป็นฟาวลง โอ้น้องเซฟได้ชูจุดโทษ1ลูกครับ โอ้โหสวบครับ ตามมาเป็น9-10เหลือเวลาอีก2 นาที ต้องมองหาเพื่อนแล้วไม่มีแล้วต้องโยนลองเสี่ยงดูครับแม่ไม่ได้ rebound เสียเปรียบตรงนี้ โอ้โหปล่อยให้ส่องอย่างนี้ครับ ปล่อยไม่ได้เลยนะ3-3นี่ วันไหนผีเข้ามานี่โอ้โหตายเลยนะครับ น้องเซฟเป็นคนเช็คบอล สีดำได้เข้าไปมองเพื่อน มองเพื่อนไม่มี ออกมา2 แต้มเอาไปได้เข้าไปวางหนึ่งโอ้โห โฟเตอร์ลงมาสวยๆครับ1 แต้ม อ้าวโอ้โห สกอร์เป็น11-10นะ เหลือ2 นาทีสีดำนำ ลูกนี้ว่าไง ไม่ลงครับ แหมนึกว่าจะได้ฟาวไม่ได้ฮะ สีชมพูออกมาอย่างรวดเร็วแหมไม่ลง เนี่ยครับต้องระวังนะ อย่าตีฟาว ลูกนี้ถ้าลงเพื่อตีเสมอครับผม น้องเซฟจะทำได้ไหม ลูกโทษนี่ก็สำคัญนะต้องซ้อมนะ อันเป็น11-11นะครับ เหลือเวลา1 นาที 49โอ้ยฟ้องโดนเส้นนะ กล้องตามไม่ทัน จะมีขอเวลานอกไหมครับเบรกเกมอันร้อนแรงของสีชมพูไม่มีนะครับ พี่อ้วนได้เปิดบอลครับผม โยกแจ๊บ step back กลับมาชูตไม่ชูตทรง ชูตแหมหมดเวลา shot clock ครับสำคัญมากก็ต้องดูครับต้องบริหารเวลาให้ด้วย ส่งออกมาแจ็คว่าไงมองเพื่อนแจ็คมองเพื่อนได้เข้าไปมุดมุดวางโอ้ไม่ได้ฟาวนะลูกนี้ เนี่ยการ หาจังหวะเข้าขึ้นสำคัญมากครับผม อ้าวปล่อยชูโล่งๆอย่างนี้แหม rebound ได้โดย สีดำโดยพี่อ้วนครับส่งให้แจ็คมองแป้นว่าไงได้เข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางโอ้1คะแนนครับ ตอนนี้ต้องเน้นแล้วต้องเน้นแล้วครับผม อย่าฟาวไม่ฟาวโอเค 2-12ครับ ตอนนี้มองห่วงฮะ ต้องดู shot clock ด้วยนะฮะไม่ใช่มัว โอ้โหลูกนี้ น่าจะเลี้ยงใจเข้าไปครับเพื่อกินฟาว ถือว่าน้องก็ทำสำเร็จนะ เบอร์ 4ฟาวไปแล้วครับ ครบ ถึงก็ต้องออก12-12ครับเหลือเวลาอีก44วินาที สีดำได้ชูต1ลูกครับ ลงเล่นต่อเลยครับออกมาต้องออกมาก่อน เหมือนคงจะกดดันนะฮะลูกนี้ เกิดความกดดันกันเกิดขึ้น เอาแล้วครับเหลือ22วิ สีดำออกนำ13-12 2แต้มโอ้โหลูกนี้ครับ น่าจะออกนำเป็น 15-12 ขอเวลานอกเหลือเวลาอีก9วินาที ลูกนี้สามารถทำได้นะแต่ต้อง ได้ฟาวล์แล้วก็ลงด้วยนะตีเสมอได้ กดดันนะตอนนี้ สีชมพูกดดันนะประชุมกันใหญ่แล้วครับ จะตามมาได้นี่ต้อง2แต้มลงแล้วได้ฟาวล์นะครับ ถึงจะได้3แต้ม ต้องใช้เทคนิค ในการหลอกกินฟาวล์ ด้านนอกด้วย ซึ่งก็ต้องดูนะว่าสีดำจะหลงกลไหมฮะว่า ปิดชิดขนาดไหน ตอนนี้ ไข่ถือบอลแล้วครับ คงจะชูต2แต้มแน่นอนต้องมาดูกัน ว่าจะมีการหลอกกินฟาวล์แล้วชูตไหม ชูตไม่ถึงครับและก็หมดเวลาการแข่งขันแน่นอนไม่น่าทันแล้วครับ ถือว่าเป็นเกมสนุกคู่คี่สูสีครับ หมดเวลาการแข่งขันครับผม ทีมพี่อ้วนสีดำนะครับชนะทีมน้องไข่ครับ ด้วยสกอร์ 15-12 ครับผมโอ้สนุกนะครับ